อืมโอเค
นี่ทุกคนเดี๋ยวนี้ก็เผาสุดแล้วเนาะ นี่ได้เลยได้ทุกคน เผาสุดนั่นแหละ แต่ว่ายังนกใหม่ยังบ่สุกดีเถอะ นี่ประมาณนี้ น้อยในนี่ก็ยังมีเนาะทุกคน นี่ประมาณนี้เด้อ
เห็นแววตาก็รู้ฉันเข้าใจ
สิได้กินกันแล้วเด้อทุกคนหิวข้าวเลยได้นี่
สิ่ง ไหนเธอต้องการ ขออะไรก็ยอมให้เหมือนเค
ครั้งแรกในปีเด้อทุกคนยังไม่ได้กินเธอได้ปีนี้นะอันนี้แหละครั้งแรก
ย ทุกอย่างที่เธอเรียกหา
มากินอยู่ป่าเลย นี่
ไม่เหลือเยื่อใยที่เคยพึ่งพอใจวันนี้
พอละพอละ
ข้าพอ